สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาใช้เซรั่มซีโร่ให้ดูนะคะ อันนี้คือหลังล้างหน้าเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ ก็เช็ดหน้านะคะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเช็ดหน้านะคะ ก็อันดับแรกก็คือใช้เซรั่มซีโร่นะคะนี่นะคะ โอเค แล้วแต่ว่าใครจะถนัดคือหยดบนหน้านะคะ หรือว่าใครจะถนัดหยดบนฝ่ามือนะคะ บนหลังมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ป้ายขึ้นมาก็เอาแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ทา จะบอกว่าได้ใช้มาประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ สิ่งที่รู้สึกได้คือผิวนุ่มขึ้นมากนะคะ แต่งหน้าก็รู้สึกได้ว่าแป้งจะติดนะคะ ติดแน่นเพราะว่าอย่างเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็บางครั้งก็จะติดหน้าจะไม่ค่อยติดแป้งนะคะ นี่นะคะทาค่ะ จริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะคะ คือสักประมาณ 1 หลอดนะคะ บีบมานะคะ แล้วก็ป้ายให้ทั่วๆหน้านะคะ เนี่ยค่ะ นอกจากหน้าจะนุ่มแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกได้ว่าหน้าเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ริ้วรอยก็จางลงนะคะ แล้วก็รอยแดงก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ อย่างรอยสิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ฝ้าก็จะเริ่มจางลงนะคะ อย่างถ้าใครเป็นฝ้าค่อนข้างที่จะหนาลึกนะคะ ก็จะต้องใช้ติดต่อกันต่อเนื่องนะคะ ถึงจะเห็นผลค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่นครีมบำรุงผิวของแต่ละท่านทาทับลงได้เลยนะคะ